We are number one. We are number one. Now listen closely. Here's a little lesson in trickery. This is going down in history.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับเกม Baldi Basic Mod เอ่อหนึ่ง First Try นะครับ Help Baldi เอ่อ Mansum N เดไลอ่านอ่านหรือเปล่าไม่ถูกนะ อ่าเกมนี้ก็คือ เอ่อเหมือนดูดิดูหน้าปกทุกคนอาจจะสังเกตไว้ว่าหน้าปกเนี่ยในเกม มันคืออะไรถึงแม้ว่าเกมนี้จะมีแบบเสียงดังนะ นะครับผม เอ่อทุกคนเคยได้ยินเพลงชื่อว่าอ่า V R V R นะ We are number one นะคนทุกคนรู้จักไหม เอ่อทุกคนปีแต่เพลงนี้ปีที่ผ่านมาน่ะ เอ่อทุกคนอาจจะเคยฟังกันอยู่เนาะ โทษทีมันเสียงดังถ้าคลิปนี้มีเสียงดังขออภัยด้วยนะอย่าลืมลดเสียงกันด้วยนะครับ แต่ว่าผมพากย์แบบเสียงดังนะครับ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับท่านผู้ชม คือเพลงนี้มันเพลงดังมาก ปล่อยตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม เอาเป็นว่าเราเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า เราไม่พูดทำพรำเพลงแล้วเนาะ
Oh, hi there.
ไม่ใช่สิ ไม่พูดพรำทำเพลงแล้ว
Welcome back to Baldi's Schoolhouse. Today, Baldi is not here, cause Baldi is very busy for some reason,
นี่ครู บอดี้เป็น นี่แล้วดูดิ อ๋อ มีแล้วก็มีนี่ด้วย มี เอ่อ
and I'm here to help fix his mathematic issue, and I'm Baldi's grandpa.
เขาเรียกว่าเมนูเนาะ เดี๋ยวก็จะพาไป teleport
Now I help you with Baldi's suspension.
นี่ เนี่ยมีการ warp ด้วย อันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจโรงเรียนนี้นะ แต่ว่า โอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้ก็คือเราที่ยังไม่ปรากฏออกมานะ อ้าว เฮ้ย ไปไม่ได้ แล้วก็จะรู้ว่าประตูสีเหลืองมันเป็นเสียงอะไร เวลาผมเดินออกไปแบบ เอ่อ ประตูพังอ่ะ เออ แล้วเรา กลับที่เดิมดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว แล้วเราไปเรียน เอ่อ เล่มแรกกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวเรารู้สึกว่าเล่มนี้มันเป็นกุญแจด้วยสิ
Since my son Baldi doing something top secret,
หกบวกเก้า ก็ได้เก้าครับ
so you
วัดเดอะ เดี๋ยวนะ สี่ลบหกนะ อืม สี่ลบหกก็เป็น เป็นสองใช่ไหมวะ ผิดแน่เลย นั่นว่าแล้ว โอ้โหเอาใหม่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  พี่พี่ขอประทานโทษ
Oh, hi there.
สี่ลบหกมันเป็น เท่ากับอะไรนะ
Welcome back to Baldi School House.
อ๋อ อ๋อลบ สองเหรอ ห
Today, Baldi is not here.
รือว่าไม่แน่ใจ
Because since my son Baldi doing something top secret, so you can learn about math quickly with me.
โอ้โหนี่ ยากกว่าเดิมอีก อุ้ยลืมลืมลืมขอโทษขอโทษ เมื่อกี้หนึ่งลบเจ็ดเป็นลบหกนี่ เผลอไปกดโอเคเลย ถ้าเผลอไปกดโอเคเกิดจะแบบผิดเลย
Oh, hi there.
เล่นหลายรอบแล้วน่ะเอามาเอาใหม่ตั้งใจ
Welcome back to Baldi House. Today, Baldi is not here. Because since my son Baldi doing something top
ก็ได้ หนึ่ง ก็สิบโอ้โหทำไมข้อรู้สึกว่าเลขมันซ้ำอ่ะ เลขมันแบบมันซ้ำอ่ะนะครับทุกคน อันนี้คือขออันนี้ค่อยๆพูดแล้วกัน
ten dollars. Once you pick it up,
อุ้ย รู้สึกว่าเงินมันเป็นดอลลาร์สหรัฐอ่ะ
on vending machines and shit like that.
ดูดิ
You know how to use it, so I won't tell you the controls.
เดี๋ยวเขาเอา โลโก้ไว้ตรงนี้ ก่อนนะ เดี๋ยวนะสี่ลบเก้าเหรอ สี่ลบเก้า แต่ถ้าเป็นสี่ลบแปดนั่นก็จะเป็นลบสี่ใช่ไหม อืม โอ้โหนะสี่ลบเก้าถ้าเป็นสี่ลบแปดก็จะเป็นลบสี่ใช่ไหม อืม เริ่มยากแล้วสิ สี่ลบเก้าเฮ้ยคือ ทุกคนใครรู้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสี่ลบเก้ามันได้เท่าไหร่ อุ้ยเช็ด ผิดหมดเลย ก็เพ่นสิครับรออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เราไปหาครูอุ้ย เฮ้ยหนูว่าครูจะเป็น We are number one อ่ะเออคนนี้แหละที่ผมบอกทุกคนจะเคยโอ้ทุกคนอยากดู jump scare ของมันไหมดูแล้วลองเดินไปหามัน อุ้ยเดี๋ยวเวลาเก็บโอเวอร์มันมีคนนอนตายอยู่ตรงนี้ด้วย หืม อันนี้แค่ดูตัวอย่างว่าจากถ้าโดน
Oh,
jump scare จะเป็นยังไง
hi there. Welcome back to Baldi School House.
แต่เกมนี้ก็ต้องระวังด้วย ว่าคือเป็นแบบ
Today, Baldi is not here. Cause
ถุงเท้าอ่ะถุงอันนี้ไม่ใช่ถุงเท้าธรรมดานะ
my son Baldi doing something top secret, so you can learn about math quickly with me.
ไม่กล้าพูด ผิดแม่งเลย ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องลบอ่ะโถเอ้ยนี่งุนงิดใจเย็นใจเย็น
Oh, hi there. Welcome back to Baldi School House. Today, Baldi is not here.
ครับครูไม่ต้องพูด
Cause since my son Baldi doing something top secret.
หนึ่งก็จะก็เป็นสี่สิอุ้ย ทำไมมัน กูตีนะ
Oh, hi there. Welcome back to Baldi School House.
เราต้องมาสกูเฮลเลยผมหงุดหงิดแล้วนะครับครู
Today, since my son Baldi doing something top secret, So you can learn.
โอ้ยพอกันทีจะต้องใช้เครื่องคิดเลขอะ แล้วผมจะเอ่อใช้เครื่องคิดเลขยังไง
Oh, hi there.
เดี๋ยวขอหยุดก่อน
Welcome back to doing something top secret, so you can learn about math quickly with
ช่าง เถอะคิดเลขอะไรก็ช่าง ตัวแบบต้องทำเองอ่ะเดี๋ยวหาว่าผมโกง ว่าเดี๋ยวเขาว่าของผมโง่อีก แล้วทุกคนว่าผมก็ก็ผมก็เจ็บนะเนี่ยเจ็บใจด้วย ผมทุกคนก็รู้ว่าผม
Bad
แบบ
Come here and get ten dollars.
ไม่เอาไหน จริงๆ
Once you pick it up,
อันนี้คืออย่าว่ากันผมเลยนะครับอ๋อ
use it on vending machines and shit like that.
ลืมสนิทเลย เอ่อสำหรับคน ที่ดูมาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
Know how to
อู้ เสียงอะไรเนี่ย เสียงมันดังอ่ะอย่าลืมลดเสียงด้วยนะมีเสียงมันดังอ่ะยาวด้วย มันไม่บอกว่าบวกหรือคูณอะไรเลย โอ้ย กดมั่วๆเลย อุ้ยเวลาเวลาตอบผิดอะมันจะมีรถชนครูอะ ทุกคนสังเกตดีๆนะเวลาเราตอบผิดอะมันก็จะมีรถชนมันข้างหลังครูใช่ไหมชนปุ๊บตายเลยเสียชีวิตเลยนะครู โอ้ย เฮ้ย ถุงเท้าอีกนั่นแหละไอตัวนั้นมันเหมือนมีมอะ มันเป็นตุ๊กตา แต่ว่ามันแต่ว่ายัง ไม่ได้ทำอะไรเรานะเฮ้ยครู เอ่อถุงเท้าจะทำเราแค่เอ่อที่เราเก็บครบอุ้ย เฮ้ยรถคันนี้ใช่ไหมที่ชนครูเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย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 จะทำอะไรจะทำอะไร อย่านะครับครูยายผมไม่ได้ทำผิดนะ
Me too. Are you ready to
คุณตีนแล้วนะ
Enough! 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 Fool, don't you know not to touch people you don't know?
เฮ้ยทำไมรถที่ครูขับรถทำไมกลายเป็นเฟิร์สไทอ่ะ
Especially when they're ticklish. Huh? You don't recognize me?
แตงเดี๋ยวนะแตงกวาดองอันนี้ไว้สำหรับคิตตี้แน่เลยเวลาให้เรากระโดดในในวิดีโอเกมอ่ะมันก็ใส่ในเอ่อคิตตี้เพราะว่าคิตตี้ไม่ชอบแตงกวาดอง
But as much as I try to fuse, it's not working! My emotions aren't pure enough.
เดี๋ยวนะ
I need tension,
สองเหรอ
conflict, something to bring out my anger.
อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยกดแชร์ด้วยนะครับ
With me!
ให้เพิ่มกำลังใจช่องผมด้วยเดี๋ยวเรา เฮ้ยเริ่มเริ่มเร็วละ ดูข้างหลังไว้ดีๆ มันมุ่งหน้ามาหาเราแล้ว เก้า เก้าก็เป็นลบห้าเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นห้าอ้าวไม่ใช่นี่หว่า อ๋อมันเป็นลบห้าโอ้ยลืมสนิทเลย อันนี้ขออภัย เฮ้ย เอ้า
Running in the halls.
ฮะ What the น้อยครู คุณครูลืมไปแล้วเหรอว่าผมมีวิธีวับฮะ
Fifteen seconds.
ลืมไปแล้วเหรอครับครู ผมเนี่ยมันมีความสามารถการวับได้ ครูใหญ่นี่โง่จริงๆ เออ ถึงมันตอบพี่แค่นี้ไม่เป็นไร แต่ต้องระวัง เอ่อ คุณนี่ด้วย
Detention time for you.
เดี๋ยววับวับวับ โอ้โห เจอสักที
Next time, look at the rules, Jimmy.
อ๋อ ผมรู้สิมันเป็นสอง โอเค เรียบร้อย เราต้องรีบวิ่งออกจากที่เนี่ย
Gosh darn it, Jimmy.
เร็ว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 
This is a too easy for you, Jimmy.
เอ้ย ครูไปทางไหนวะ
Pepino and Bobby Rogan, get
อุ้ย
What are you doing?
เฮ้ยเช็ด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 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องใช้ไอเทมแบบไม่ไม่จำกัดอะเอาอะไรดีวะ เอาสามดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยครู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 ใจเย็นนะ ครูคืออย่างนี้นะครูไปกดใครมาน่ะโอ้ยเร็วเลยเลยวะนี่แน่เอาโค้กไปกิน เดี๋ยวถ้าเจอที่เดียวมันต้องโดนแตงกวาเฮ้ยเงินเงินเงินขอบคุณ แล้วถ้าเจอไอ้ตรงนั้นไปที่มันรูปร่างเป็นตุ๊กตา อุ้ย อุ้ยเฮ้ยเพลง เพลง แล้วแบบนี้ติดลิขสิทธิ์ไหม แต่ถ้าเรามาทางตรงเนี้ยเราต้องถอยหลังนะ แบบห้ามมองอะครับผม ถ้าเผลอไปมองมันมันก็จะพาไปหาครูบาวดี้เลย อันนี้ไม่ใช่ครูบาวดี้นะ อันนี้มันครูบาวดี้วัน เอ่อ We are number one เดินไปเรื่อยๆในตัวไอ้ตัวนั้นมันจะหายไปว้ายเฮ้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 ยโอ้ยเฮ้ยเพลงนี้ไปใหญ่แล้วฮ่าเฮ้ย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 เอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยครูอ๋อเฮ้ยทำไมผมไปด้วยอ่ะ เฮ้ยปล่อยผมไปโอ้โหเอ้ยมีลืมไปยังมีไอเทมนี้อยู่ว้ายเอ้ามันมาได้ไงเนี่ยต้องรีบไปก่อน
Ouch. You gotta be kidding me, Jimmy.
อ้าวเฮ้ย ชนะแล้วอ่ะไม่ไม่ก็จบคลิปแล้วสิ
Oh, hi there.
อ่านี่ก่อนจะจบคลิปแล้วเรา พาไปดูวับหน่อยเนาะนี่
Welcome back to Baldi's Schoolhouse. Today Baldi is not here, because Baldi is very busy for some reason,
เอ่อ อันนี้นี่อย่าไปกดแล้วเผลอเปิด ปุ๊บชนะเลยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่มันคือโลกอะไรกันเฮ้ยไอตัวนี้มันตัวอะไรวายน้อยเดี๋ยวก็เตะซะเลยอีเอ้ยเอาอะไรอยู่คุณแพ้
and I'm here.
you fail อะไรเนี่ยตกใจหน้าไอ้ตัวนั้นเมื่อกี้อย่าให้ฉันต่อยแกนะอุ้ยครูบิดเบี้ยว
You cheater! You ruined Baldi's Basics car chase!
เฮ้ยนี่มันมันเป็นมันเป็นมาริ
Reasons why you haven't heard of my birthday date and year to get access
โออ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ที่ เราไปว่ามันมัน เป็นเกมมาริโอเหมือนกัน
to Baldi's schoolhouse. Because you're finally here to meet me in Baldi's office.
รูปร่างมันเหมือนเป็น สปาเกตตี้
And you don't know who I am? It's me, Mario!
สเปอร์โอบอกอาจจะให้เราลบเกมก็ได้ นะครับ
Don't need to tell you what is going to happen.
โอเคแล้วเรากลับไปที่เดิม
First, you escaped from a different
Oh, hi there.
ถึงว่าคลิปนี้จะชนะ แล้ว
Welcome back to Baldi's Schoolhouse. Today Baldi is not here,
เอาเป็นว่าผมขอจบ คลิปนี้
because Baldi is very busy for some reason,
ก่อนแล้วกันนะครับ ใครชอบเกม
and I'm here to help you with mathematics
นี้อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe
and I'm Baldi's grandpa.
กดแชร์และกดกระดิ่งกัน
Oh, hi there.
ด้วยนะครับ
Welcome back to Baldi.
เอ่อถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกคอมเมนต์กันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะเอ่อสำหรับวันนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเอ่อสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
We are number one. We are number one. Now listen closely. Here's a little lesson in trickery. This is going down in history. If you want to be a villain number one, you have to chase a superhero on the run.